สวัสดีนะครับโอ้บันท้ายคันนี้สวยงาม บังฝุ่นโหดจัดนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนอู้ทำไมข้าวแถวนี้ ไม่มีน้ำเลยครับดู เขาจอดทำอะไรกัน โอ้บังฝุ่นสวยดี อู้ตาย โอ้ยดูทางดิแคบนิดเดียวก็พากันมาครับ โอ้ย อันตรายอันตรายเนี่ย ใครพามาเนี่ย ถ้า ถ้าหากนี่ ล้มเลยนะ
ล้มแน่นอนพี่ เนี่ยผมให้แกไปบอกเจ้าของนาแล้วว่าเราจะเททิ้งก่อน
เททิ้ง
ยังไง
มีแต่เกิดเปิดฝาข้างออก
เทได้อยู่
ไม่ไม่ถ้าถ้าเททิ้งอ่ะได้อยู่แล้วก็ ถ้าจะเททิ้งไปก่อนนะแล้วเอาดำลงก็เดินหน้ามาบาเวเลียไว้ก็ ไม่ล้มหรอกถ้าเราได้เทแล้ว
ไหนเจ้าของนาอยู่ไหนอ่ะ
เจ้าของนาเขาว่าไงครับเทเลยบอก อ๋อเขาว่าเจ้าของนาว่าเทได้เลย
ฮะ
พี่วุฒิขึ้นไหม น้องมันไปงั้น
เทเลยบ่
เปิดฝาข้างก่อน
เปิดก่อนใช่ไหม
อืม
เออเปิดก่อนเลย
เปิด
โอเคเราจะโอ้
หาอะไรหาเหล็กหาไม้มาตี
เราจะเปิดฝาข้าง
เปิดฝาข้างออกเลย
พี่วุฒิบอกว่าเปิดฝาข้างก่อนนะครับ
เอาไม้เอาไม้
เทอย่างเดียวแหละ
ระวังเด้อ
ระวังเดี๋ยว
ตอนนี้อยู่ที่อำเภอหนองหงส์ครับหนองหงส์
เอาเอาเลยเปิดเลยครับเปิดเลยให้มันให้มันพับมาเลยอ่ะ
เอาไม่กด กดลงก่อน
อุ้ย
ระวังระวังเด้อ
หาอะไรเด้อระวัง
แอบเกินไปหรือเปล่าเนี่ย ทางก็แคบด้วยเด้เนี่ย เหมือน
ระวังเด้อ
เจอฝน
จริง
เหมือนเพิ่งเจอฝนด้วย
อะไรคนจ้าผมว่าเดี๋ยวไม่ทันมัน
พ่อ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาอะไรมาทุบทุบ
ขึ้นไปถีบเลยขึ้นไปถีบ ดึง ขึ้นไปถีบข้างบนเลยนนท์ เออออกแล้วไป ขึ้นไปยก
ยังไงต่อ
น้ำเลย
อืม
ยกเลย
มันจะขึ้นได้ไหมนี่ ข้างหน้าก็ยุบแล้ว
โอ้
ยกหมดเลยหมดเลย ลงลง ปัญหาคือมันเนี่ยมันล้อหน้ามันยุบเนี่ยมันไปหน้ายังไงเนาะ
หักหักหักขวาเด้อเดินหน้าหักขวาหน่อยหักเรื่อยๆ
ไม่ไปหรอก
ฮะ
ไม่ไปหรอก
ไปไหมลองดู
ต้องขุด
เอาตรงเซ่ดิ
ต้องแซะมีมีเสียไหมพี่ มีเสียไหม
ผมซื้อ
มีเสียไหมตามีเสียไหม
นี่เล็กเล็กเซ่นี่ เซ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาเสียมก่อนใช่ใช่มันต้องแซะ
นี่มันเป็นบัก ผมมาเที่ยวแรกเกือบแล้ว
นะ
มาเที่ยวแรกเกือบเลย
อันนั้นไปเทแล้วใช่ไหมเนี่ย
เที่ยว
โอ้ยังพาสู้กันมาอีก
ไม่รู้ไม่รู้ว่าแกพามาแบบนี้
นะ
นุ่นจอดจะถอยออกแล้ว
ถ้ารู้ผมไม่มาได้เลย ผมนึกว่าแต่ไปตรงตรงนู้น
ดูทางเลยใช่ครับตอนนี้ก็ดูคร่าวๆก่อนแล้วแต่ว่าไปบอกเจ้าของนาครับเจ้าของ
โอ้ นนแอบน่าจะแอบเอ่อขวาเกิน
ซ้าย
ซ้ายเหรอ เออ โอ้ยลงหมดแล้ว ฝั่งนี้ยังเหลือเยอะอยู่นี่
ซ้ายแน่นอนครับ
แอบมาฝั่งนี้เกิน
ฝั่งนี้มันจะอมน้ำตามมาจากไลฟ์สดครับผม
เดี๋ยวรอเสียมก่อนครับ ได้คนละกี่เที่ยวแล้วเนี่ย
เที่ยวที่สี่อันนี้แหละ
เที่ยวที่สี่
ก็แม่ผมสวยผม
ไกลไหม
รู้แต่ตอนเด็กแม่ไม่เคยใช้
ไกลไหม มานี่นะ
ถ้าเทในในในประมาณมาห้าโล
ใช้แต่มีดไล่ฟัน
มานี่นะ
ห้าหกโล
ถึงอยู่เหรอ
ถึงจับเหยียบไปแล้ว
นี่แหละดูน้องผมครับ
ห้าโล
ห้าโลนะพี่ใช่ไหมมานี่อ่ะห้าโล
ใช่ห้าโลกว่าพี่
แต่ขับขับแป๊บเดียวนะ <laughs> ขับแป๊บเดียว
ตอนคุยตอนคุยอ่ะเจ้าของที่เขาบอกว่า ตอนคุยราคาเจ้าของที่เขาบอกว่า ไปกลับห้าโลกว่าเองไม่กิโลโลพามาก็ห้าโลกว่าแล้ว
นี่โอ้ยโดนหลอกแล้วโดนหลอกมาเทแล้วเนี่ย ห้าโล เดี๋ยวรอเสียมก่อน เอฟเฟกต์บุดวิดเลยใช่ไหม ฮะ
มาถึงไอ้ตรงนั้นเห็นไหมมันมาถึงตรงนั้นผมวิ่งสองมามันดึงรถผมไว้เลยอือ
โอ
ต้องใส่หนึ่ง้
มาสองมันเจอ
ทางก็พอดีรถครับ
เป็นไรครับ
อันตรายนะทางแบบนี้ล้มมาหลายคันแล้ว อ่ะ ขุดเลยครับ ดินอ่อนขุดไม่ยากหรอก ขุดยาวเลยพี่
เดินซ้าย
เอ้า
เสียตินกำลังหาทางมาอยู่ ตอนนี้เสียตินไลฟ์ใน YouTube ใช่ไหมครับ
น้อยตอนปิดใช่ไหม
ทางขวาก่อนเลยหันทางซ้าย
กลับไปถูกพี่บอกว่าว่า
ขับรถมา กี่เดือนแล้วกะไม่ถูกเนี่ย
ก็ไม่ถูกทางมันไปหมด
พี่มืดโพดวะ
ความ
ฝีมือยังไม่ถึง
โฆษณา ยี่สิบบาท
ขุดยาวเลย
ก่อน
เอาละ ขุดหน้าบางฝุ่นด้วย
เดี๋ยวที่หาทางมาเจอแล้ว
ดูดินมันเปียกดิดูมันเพิ่งโดนฝนนี่เนาะ
สวัสดีครับสวัสดีคนดูก่อนนะครับ
นี่ต้องขุดด้านหน้ามาเรื่อยๆครับเอาแบบทีเดียวให้รู้เลยเอาให้จบ ประสบการณ์มันจะสอนเราเอง เออ เอา เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน หมุนพวงมาลัยดูสิ
หักขวาหน่อยหักขวาเรื่อยๆ
พอพอพอ
ออกเด้อออกเด้อ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ขุดร่องก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวขุดร่องก่อนอย่าให้ล้อมันลง ขุดเป็นร่องลึกมาก่อนได้ไหม อย่าให้ล้อมันลงลงล่าง
ถ้าหน้ามันขึ้นแล้วมันไปได้
ดินเปียกซะด้วย เอาลองสิ เอาเบาๆ
อ้าวขยับดู น่าจะขาด
ไปไปเลยไปเลย
ขวาขวาขวา
เลย
ขวาเลยไปหักโอเค ได้แล้ว
เออ
พอพอ
น้ำเลยบอก
ถอยมาได้ดึงถอยมาได้ดึง
ถอยถอยถอย
ดำลงนี่เลย
เออ
พอ ดำ ไปไปใส่ฝาข้างทีนี้
เดี๋ยวตอนนี้ผมจะเอารถยกเกรดนะครับ มีคนดูเก้าร้อยคนครับ
เดินหน้าไปอีก
เดินหน้าไป มีจอบไหมตา
ไม่จบ จอบ
ใช่
เออต้องเอาจอบขุดแล้วเนาะ
ต้องเอาจอบขุดรถไถมาโอ้มันไกลดิ
ต้องเอาจอบขุดนะครับพี่น้อง
จอบขุดแป๊บเดียว
นะ เพราะว่าเราไม่มีรถไถมานะครับ สวัสดีอ้ำครับ สวัสดีคนดูเก้าร้อยยี่สิบ
เดี๋ยวใส่ฝาข้างก่อน
ต้องแค่โฟกัสรถหกล้อเราจะ
ลงมาใส่ฝาข้างมา ลงมาลงมา
รถไถเอามา
เอายก
เทเอา รถรถ
กระแทกหน่อย เออ ไม่มีแรงเหรอ
ไหน ร้อย
<laughs> เออ เอาดัดบังฝุ่น เออ อันนี้ไม่เป็นไรครับเราเปิดฝาข้างได้เลย เหล็กดัดได้อยู่
ต่อไปคิวรถไถ
เนี่ยทีมงานต้องพกจอบนะว่าไหม
นะพี่
ทีมงานนี้ไม่มีจอบเลย
สายดัด
อืม ต้องทำทาง มาอีกไม่ได้แล้วเนี่ย เดี๋ยวยุบอีก
พอแล้ว
ได้ไหม ไม่มาแล้วเนาะ
สามเที่ยวพอแค่นี้เอาแต่แค่นี้พอแล้ว
ไม่กล้ามา ไม่คุ้ม
โคตรเปลี่ยนเหรอ
เสียเวลาเลย
เที่ยว เที่ยวห้าร้อยยังไม่กล้ามาเลยเนี่ย
เออ
มาก็
ต่อแต้มกลัวดำไง
ไปพี่บุ๊นานเหมือนกันเด้อกองเนี่ย
<laughs> เอากองนี้ให้จบก่อน
คนดูเหลือหนึ่งร้อยแล้ว
ดีแล้ว เดี๋ยวจบไรแล้ว
กองนั้นต้องเป็นจอบนะเป็นเป็นจอบอย่างเดียว อันนี้ได้แล้วนี่แค่นี้ก็มาได้แล้ว กองเล็กๆ กองนั้นก็เป็นน้องนนท์กับตอแต้มครับ
ใครเทคนนั้น
กองใหญ่ครับ
เดี๋ยวเสร็จดินไปสีเสร็จดินมาตั้งนานแล้วอินว่าสิริพาหลงแต่
ขึ้นแล้ว นนท์ก็เกียร์จากนี่ลงมาเนี่ยเกียร์ลงมาให้มันไหลมาเรื่อยๆ เกียร์จากข้างล่างมาเออ เป็นหรือเปล่า ไล่จากล่างมาเลย เออขุดจากข้างล่างแล้วดินข้างบนจะไหลลงมาเอง อี ขุดคือเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยถือ
โอ้
น้องนหน้าหน้าดำ หน้าดำ
ไม่มีหมวกใส่บ่ อานนท์ มีก็ไม่ใส่อ่ะดำหมดแล้วเดี๋ยวสาวไม่รักนะ <laughs>
ถามอ่ะ
โอ้ต่อแต้มเอาจริงเว้ย เอาจอบมาแล้วมีกระทะด้วยโอ้ <laughs> บุงกี้บุงกี้ เอา จอบสองอันเลย นี่ ไป เดี๋ยวดินข้างล่างก็เอามาข้างบนได้ตักใส่บุงกี้ เดี๋ยวรอชมรถต่อแต้มครับ แต้มเสร็จก็นน
สวัสดีคนดูห้าร้อยแปดสิบแปดครับ
ออกกำลังกายไปในตัวครับ
กูโคตรเหนื่อยเลย กูพูดไม่เพราะพูดพูดอะไรแบบ บ้าไปเลย ดื่มน้ำ
ต่อไปก็หนุ่มเอฟเฟกต์ครับ
ได้กี่จอบ
ร้อยกว่า
ไป ขยับรถออก เดี๋ยวให้ต่อแต้มมาเทครับ ก็คงจะได้แค่คันนี้คันเดียวแหละแล้วก็ ไม่ได้มาแล้ว ถ้ามากลัวมันยุบอีก มาต่อแต้ม รอชมต่อแต้มครับจะมาได้หรือเปล่า น่าจะชิดขวาหน่อยนะ แต่ว่าตรงนี้น่าจะผ่านได้อยู่เพราะว่า มีกองดินรองรับอยู่ ผ่านผ่าน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชิดขวาหน่อย
คันนั้นไม่เข้าไป
เดี๋ยวเขาถอยอยู่ครับ เออเสร็จภารกิจ <laughs> อ่ะ ค่อยๆมาครับ กลับรถตรงนั้นได้ไหม เออระวังนะ อี ยังไง เออตัวอยู่คาตัวอยู่คาเออ ไป เดี๋ยวก็ตกฝั่งนู้นอีกดอก
โอ้เสียว จ่ายตังค์ที่นี่เลยใช่ไหมครับ
จ่ายเลยก็ได้ครับตา ทั้งหมดเท่าไหร่อ่ะ
เที่ยวละสองร้อย
อะไรร่วง
คุยกันเที่ยวละสองร้อย
สองร้อย แล้วที่นู่นล่ะ
ที่โน่นร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ
ที่โน่นค่าจ่ายแล้ว
อ๋อที่นู่นจ่ายแล้วอันนี้อันนี้สามเที่ยวใช่ไหมเป็นหกร้อยเนาะ
เที่ยว
ครับ
โน้นมันสิบเอ็ดเที่ยว
เขายังอันนี้อยู่เดี๋ยวให้มันแห้งอันนี้ค่อยมา ให้มันแห้งซะหน่อย จ่ายสดเลยครับงานนี้ ตาจะเอากี่เที่ยวอ่ะ ตาจะเอากี่เที่ยว
อยากได้สักห้าเที่ยว
ห้ามันอีกสองเองเนาะ เดี๋ยวให้มันสักบ่ายๆเนาะให้มันแห้งกว่านี้ก่อน น่าจะมาได้อยู่
ลูกสาวเขา นั่นให้เขา อยาก เอามาลงนาสัก
หนึ่งสองสามสี่โอ้ครับ ไป เออเอา ดูตัวแต้มไป นี่